สวัสดีค่ะ นี่คือสวนหลังบ้านนะคะ พูดได้คำเดียวว่า ถ้ามาดามดอยมา มาดามดอยต้องเก็บแน่นอนเลยค่ะ เยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย คือสวนหลังบ้าน <laughs> พ่อยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ คิดถึงมาดามดอยเลยอะ อยากให้มาดามดอยมานะจ๊ะ ก็จะได้แกงประมาณ2หม้อ3หม้อเลยทีเดียว นี่คือสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะรกมากเลย ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เห็นดอกอันนี้แล้วก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้มาดามดอยนะคะ เผื่อมาดามดอยอยากได้ <laughs> เยอะมากเลย หน้าบ้านอีกนะ หน้าสวนหน้าบ้านก็มีนะคะ อันนี้คือสวนหลังบ้าน ข้างหลังนี้ก็คือสวนของพ่อนะคะ คือไม่ได้ไปทำอะไรเลย รกมากเลย ก็จะมีแบบต้นวอลนัทหมดเลยนะคะ ประมาณ1 2 3 4ต้น แต่ก็ไม่ได้เก็บอะค่ะ พอร่วงมาก็ให้เพื่อนบ้านมาเก็บไปขายกัน ทางขึ้นไปด้านบนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน <laughs> พ่อก็จะแบบว่าเสียงซาวแท็กมาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ ให้ดูสวนดีกว่า ให้ดูดอกไม้สวยๆดีกว่า นี่ก็จะเป็นเทราเซอร์นะคะ ก็คือระเบียงนอกบ้าน เวลานั่งทานข้าวกัน แต่วันนี้อากาศเย็นเลย ไม่ได้นั่งหน้าบ้าน ไม่ได้นั่งหลังบ้าน ดอกไม้สวยมากเลย พามาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ข้างบ้านก็มีนะ ตรงโรงจอดรถ คิดอยู่ว่าถ้ามีเวลาเนี่ยจะมาทำสวน แต่ก็ไม่มีเวลาเลย ก็เลยปล่อยรกๆนะคะ มีผู้ชายก็จะเดินหันหลัง <laughs> คือดอกไม้ อันนี้คือดอกไม้ที่ทำเองนะ อันนี้ทำดอกไม้ให้แม่สามีนะคะ ตอนแรกทำเป็นช่อไว้ แล้วคราวนี้มัน โอ้ยเหนื่อย มันเยอะก็เลย แม่ก็เลยเอามาใส่ไว้แบบนี้นะคะ กำลังจะลงไป ลงจอดรถ อุ้ย อุ้ยไม่ได้ cannot see my god อันนี้ข้างบ้านนะคะ ก็ดอกไม้เยอะมากเลย ป๊าป๊า this is lavender เด้อ yeah this lavender อ่าฮะ มี lavender นิดนึง แล้วก็ดอกกุหลาบใหญ่มากแต่ตายหมดแล้วนะคะ คือ โอ้ย มันตายหมดแล้วอ่ะทุกคน พามาดู อันนี้สวนหน้าบ้านดีกว่า อ๋อหน้าบ้านจะมีแต่ดอกสีขาวนะมาดามดอย อันนี้คือสวนหน้าบ้านนะคะ ต้นอันนี้คือสวยมากเลยคือต้นอะไรไม่รู้ เจ็บมากเลยนะมันแหลมมากเลย นี่ก็ ทางเข้าลงจอดรถนะคะ กาลาด เฮ้ยเหนื่อย อิ่มแล้วเหนื่อยมากเลย เสียดายมากเลย พ่อตัดดอกไม้ทิ้งหมดแล้ว นี่ก็เลยบ้านนู้นเขาเลี้ยงผึ้งเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเขาเลี้ยงผึ้งผึ้งเต็มเลยนะ ถ้า summer เนี่ยคือกล่องผึ้งนะคะ เขาเลี้ยงแล้วก็จะได้น้ำผึ้งสดมาก น้ำผึ้งแท้ 100% เลยอะ่ะ ก็ได้พลอยกินกับเขาไปด้วยนะคะ โอเค เฮ้ยตรงนี้มุมต้นไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ แต่รกไปนิดนึง <laughs> พ่อตัดหญ้า สามี ดูดิ <laughs> ทำอะไรกันเอ่ย ที่รักจะเก็บดอกไม้ให้ฉันเหรอ You make flower for me or what? ฮะ ฮะ สลัด <laughs> นี่ดูถ้าเก็บสลัด โอ้ยเก็บดอกไม้ ผู้ชายเก็บดอกไม้ <laughs>
Die Maiglöckchen noch.
Wie bitte, Mama?
Sind die Maiglöckchen noch?
Ja, this man kann essen, ne?
Was kann man essen?
Da, die Blumen. Wie heißt, ne? Wie heißt in Deutschland?
Löwenzahn, ja.
Löwenzahn.
Ja.
Aha. Kann man essen?
Mhm.
Und mich hat gesagt für Salat.
Ja.
Oder für meine Freundin mag wie Curry from Thailand. Ja.
Ja.
ผู้ชายส่งดอกไม้ให้หน่อยเร็ว <laughs> Happy birthday <laughs> อันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย